เนปาลชื่อนี้หลายคนอาจจะนึกถึงภาพเทือกเขาหิมาลัยที่สวยงามสงบ แต่เบื้องหลังภาพนั้นตอนนี้กำลังมีไฟแห่งความโกรธแค้นของคนรุ่นใหม่ลุกโชนขึ้นมา และนี่คือเรื่องราวที่ว่าด้วยความอดทนที่มันได้สิ้นสุดลงแล้ว
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในเดือนกันยายน ปี 2025 ครับ เมื่อเนปาลต้องเจอกับการประท้วง ที่ต้องบอกว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว ถนนหนทางในกรุงกาฐมาณฑุเต็มไปด้วยไฟและความโกรธแค้นของผู้คน สิ่งที่เริ่มต้นจากการรวมตัวกันแบบสันติสันติเนี่ยกลับบานปลายไปไกลจนกลายเป็นความโกลาหลประดับชาติไปเลย
คำถามก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้คนหนุ่มสาวของเนปาลต้องออกมาบนท้องถนนแบบนี้ อะไรกันแน่แหละที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ความอดทนทั้งหมดมันพังทลายลง เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกถึงต้นตอของเรื่องนี้กัน
จุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งใหญ่นี้ มาจากประกายไฟที่ดูเหมือนจะเล็กๆนะครับ แต่กลับมีพลังทำลายล้างสูงมาก นั่นก็คือการที่รัฐบาลตัดสินใจแบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่แล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรกับการตัดขาดพวกเขาออกจากโลกทั้งใบเลย
แล้วสถานการณ์มันก็บานปลายเร็วแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ดูไทม์ไลน์นี้นะครับ วันที่ 4 กันยา รัฐบาลสั่งแบนโซเชียลมีเดีย แค่ 4 วันให้หลัง การประท้วงที่ควรจะสงบ กลับถูกปราบปรามอย่างหนัก แล้วพอถึงวันรุ่งขึ้น ความโกรธแค้นมันก็ระเบิดออกมา จนผู้ประท้วงบุกเข้าไปเผาอาคารรัฐสภา จนสุดท้ายนายกต้องประกาศลาออก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์
แต่ตัวเลขที่เปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิงคือตัวเลขนี้ครับ 19 คือจำนวนผู้เสียชีวิตในการปราบปรามครั้งแรกจากการประท้วงอย่างสันติ มันได้กลายเป็นการลุกฮือที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เพราะรัฐบาลไม่เพียงแค่พรากพื้นที่บนโลกออนไลน์ไป แต่ยังได้พรากชีวิตของเพื่อนร่วมชาติพวกเขาด้วย
แน่นอนว่าการแบนโซเชียลมีเดียมันเป็นแค่ตัวจุดชนวนเท่านั้น แต่เชื้อเพลิงจริง ๆ ที่สุมอยู่ใต้พรมมานานเนี่ย มันมีมากกว่านั้นเยอะเลย มันคือความอัดอั้นตันใจที่สั่งสมกันมานานหลายปี หนึ่งในสัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำที่ว่านี้ก็คือแฮชแท็กที่ระบาดไปทั่วโซเชียลที่ชื่อว่า #NepoKids ครับ คำนี้เนี่ยเขาใช้เรียกบรรดาลูกๆหลานๆของชนชั้นนำทางการเมือง ที่ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย อวดร่ำอวดรวยกันบนโซเชียล ในขณะที่คนส่วนใหญ่ในประเทศกำลังดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ
ภาพมันเลยออกมาเป็นความจริงสองด้านที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยครับในเนปาล ด้านหนึ่งคือชีวิตของชนชั้นนำที่มีครบทุกอย่าง รถหรู เสื้อผ้าแบรนด์เนม เที่ยวต่างประเทศ มีโอกาสดีๆ รออยู่เสมอ แต่อีกด้านหนึ่ง คือชีวิตของคนส่วนใหญ่ที่ต้องเจอกับอะไร ภาวะว่างงาน ความกดดันที่ต้องไปทำงานต่างแดน ท่ามกลางเศรษฐกิจในประเทศที่แทบจะพังทลายลง
แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ 13 คือจำนวนรัฐบาลที่เนปาลมีในรอบแค่ 17 ปี นับตั้งแต่เปลี่ยนระบอบการปกครอง 17 ปีมีรัฐบาลไปแล้ว 13 ชุด นี่คือความไร้เสถียรภาพทางการเมืองระดับสุดขั้วที่ทำให้ไม่ว่านโยบายอะไรที่ต้องทำในระยะยาวเนี่ยไม่เคยถูกผลักดันให้สำเร็จได้เลยสักอย่าง
คำพูดของผู้ประท้วงคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ ผมว่ามันสรุปความรู้สึกของคนทั้งประเทศได้ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าเราเบื่อการคอร์รัปชันเต็มทีแล้ว คนหนุ่มสาวกำลังหนีออกจากประเทศไปจนหมด เราแค่อยากจะปกป้องคนรุ่นใหม่ของเรา และทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น มันคือเสียงตะโกนที่มาจากความสิ้นหวังจริง ๆ ครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดกันบ้าง นั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจที่มันหนักหนาซะจนคนรุ่นใหม่มีทางเลือกในชีวิตแค่2ทาง คือไม่ต้องออกจากประเทศไป ก็ต้องตกงานอยู่ที่บ้าน ข้อมูลชุดนี้ต้องบอกว่าน่าตกใจมาก 1 ใน 3 ของ GDP ทั้งประเทศของเนปาลมาจากเงินที่แรงงานส่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเส้นเลือดไหลที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศนี้ คือเงินจากคนที่ถูกสถานการณ์บีบ ให้ออกไปหาโอกาสนอกบ้านเป็นหลักเลย และถ้าเราซูมเข้าไปดูที่อัตราการว่างงานในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ภาพมันจะยิ่งชัดขึ้นไปอีก ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของโลกอยู่ที่ประมาณ 4%แต่ที่เนปาลตัวเลขนี้พุ่งสูงไปถึง 20.8%พูดง่ายๆก็คือคนหนุ่มสาว 1 ใน 5 คนในเนปาลไม่มีงานทำ 3 ล้าน5แสน นี่คือจำนวนชาวเนปาลที่ตอนนี้ต้องออกไปทำงานในต่างประเทศ เพราะว่าหาโอกาสที่ดีในบ้านเกิดตัวเองไม่ได้ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสมองไหล ครั้งใหญ่ที่กำลังกัดกินอนาคตของชาติอย่างช้าๆ แต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่เรื่องภายในนะครับ เพราะเนปาลยังติดอยู่ตรงกลางระหว่างเกมการเมืองของสองยักษ์ใหญ่ในภูมิภาคด้วย ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้การเมืองในประเทศเป็นอัมพาตมากขึ้นไปอีก คือการเมืองภายในของเนปาลเนี่ยถูกผูกขาดโดยพรรคการเมืองใหญ่ 3 พรรคนี้มาตลอด 17 ปีเลย พวกเขาก็สลับกันขึ้นมามีอำนาจ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ สร้างวงจรของความไม่แน่นอนทางการเมือง แล้วก็ปิดกั้นโอกาสของคนหน้าใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศไปโดยปริยาย และในขณะเดียวกันเนปาลก็ต้องพยายามรักษาสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เปราะบางมากๆด้วย อินเดียที่แต่ไหนแต่ไรมาก็มองเนปาลเป็นเหมือนสวนหลังบ้านของตัวเอง ถึงกับเคยใช้มาตรการปิดล้อมทางเศรษฐกิจในปี 2015 เพื่อกดดันมาแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นั้นเองที่มันเปิดโอกาสให้จีนก้าวเข้ามามีบทบาทมากขึ้นผ่านโครงการ Belt and Road Initiative กลายเป็นขั้วอำนาจใหม่ที่เข้ามาท้าทายอิทธิพลเดิมของอินเดียทำให้สถานการณ์มันยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่ ความคิดเห็นจากผู้ใช้งานชาวเนปาลคนหนึ่งใน Reddit ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกสิ้นหวังของผู้คนได้แบบเจ็บปวดมากเลยนะ เขาเขียนว่าเนปาลมันสิ้นหวังและเกินจะเยียวยาแล้ว ถ้ามีปัญญาออกไปได้ก็รีบไปซะ นี่คือความรู้สึกที่คนจำนวนมากมีต่อประเทศบ้านเกิดของตัวเอง เมื่อรัฐบาลเก่าล่มสลายลง เนปาลในวันนี้จึงกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่อนาคตข้างหน้า เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอย่างแท้จริง การลาออกของนายกรัฐมนตรีได้ทิ้งสุญญากาศทางอำนาจขนาดใหญ่เอาไว้เบื้องหลัง ทำให้ประเทศตอนนี้แทบจะไร้ผู้นำ อยู่ในสภาวะที่ใกล้เคียงกับอนาธิปไตยเลยก็ว่าได้ และก็ไม่มีใครรู้เลยว่าทิศทางของประเทศหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วใครล่ะที่จะก้าวเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่หลายฝ่ายเลยครับที่กำลังแย่งชิงอนาคตของเนปาล ไม่ว่าจะเป็นกองทัพที่ต้องเข้ามาคุมสถานการณ์ พรรคการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เรียกร้องให้นำระบอบกษัตริย์กลับคืนมาอีกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในเนปาลจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบโดดเดี่ยวนะครับ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของปรากฏการณ์ที่อาจจะเรียกว่าเป็นเอเชียใต้สปริงก็ได้ ที่เราได้เห็นคนรุ่นใหม่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างศรีลังกาและบังกลาเทศ ลุกขึ้นมาต่อต้านระบบการเมืองเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยการคอร์รัปชันและการผูกขาดอำนาจเหมือนกัน ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่ท้าทายที่สุดก็คือ หลังจากความล้มเหลวทางการเมืองที่ดำเนินมานานหลายทศวรรษ คนรุ่นใหม่ของเนปาลจะสามารถสร้างอนาคตที่แตกต่างออกไปจากเดิมได้จริง ๆ หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะยังคงติดอยู่ในวงจรแห่งวิกฤตนี้ต่อไปไม่สิ้นสุด